ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวค่ะเธอ ขาหมูจ้า ขาหมูยั่วๆจ้ะแม่ ขาหมู ขาหมูฮ่องกง จากคนฮ่องกงเลย มาต้มให้กิน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ต้องการน้ำจิ้มหยังเลย เธอดูความจุยซี่ของแบบ อืม ฉันสิโมมเลยได้คำนี่ ฉันสิกินยังไงเธอ โอ้ยน่ากินมาก อืม อืม อืมละลายในปากกลืนเลย อืม หนัง ความคอลลาเจน อืม อืม อร่อยมาก อืม บ่มีกระเทียมก็บักพริก อร่อยมาก ชุดนอนอยู่บ้าน ชุดนอนกระสิขาดขาดนิดนึงด้วยค่ะ อืม อืม ครับ มากับเจ้าเฮาอย่าง อืม คุณนะ หนังไหม อีกคำหนึ่งมันจะสิกินหมาเฮาซะเหลือเกิน เธอดู ความมันความใจ โอ้ย อร่อย ไปกินก่อน